สวัสดีชาวราศีเมษนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็นราศีของความบุกเบิกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมษน่าจะมีข่าวดีในหลายๆข่าวเกิดขึ้นนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ยังไงอะไรดีๆที่ผมจะพูดจากนี้ไปเนี่ยผมแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วกันนะครับ อะไรที่มันดูไม่ดีไม่ดีบ้างนะ ผมใช้คำว่าบ้างดูแล้วไม่น่าจะใหญ่โตมาก ผมขอให้ผ่านไปเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ ชาวราศีเมษเกี่ยวพันกับเรื่องของการงานนะครับ ในปีนี้นะครับ ผมเรียกว่างานบุกเบิกนะคำว่างานบุกเบิกเนี่ยอาจจะหมายถึงตำแหน่งใหม่ๆ ตำแหน่งงานที่ไม่ค่อยถนัด หรือจะต้องบุกเบิกบริษัทใหม่ๆ แผนกใหม่ๆ ทำได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นจำดีๆแล้วกันนะครับว่าอะไรที่ไม่ถนัดอย่าเพิ่งรีบไปปฏิเสธนะครับ มันมีโอกาสมันมีสิทธิ์มีเกณฑ์ที่มันจะเอาความสำเร็จมาให้คุณได้ ส่วนเรื่องที่สองนะครับสำหรับนะครับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ จริงๆปีนี้ต้องบอกก่อนว่าตามดวงมันมีเกณฑ์จะแต่งงานได้นะครับ บางคนอาจจะแต่งงานไปเลยนะครับ เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปนะครับ บอกแล้วแสดงความยินดีล่วงหน้า หรือบางคนเนี่ยถ้ายังไม่ถึงขั้นเข้าประตูวิวาห์มันมีเกณฑ์จะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีข้อตกลง อาจจะมีการคุย อาจจะเริ่มซื้อคอนโดซื้อบ้านผ่อนอะไรร่วมกันเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นรากฐานของการจะใช้ชีวิตคู่ในปีในปีต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ บอกแล้วนะครับ ก็แสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้า แต่สำหรับนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับ เจอคนถูกใจครับ คนถูกใจที่ว่านั้นนะครับ ก็คือว่ามีโอกาสที่คุณจะเจอได้จากแดนไกล หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือใครก็ตามที่คบชาวต่างชาติ หรือมีแฟนเป็นต่างชาติอยู่แล้ว มีโอกาสหรือมีเกณฑ์จะลงตัวได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ดีนะครับจะทำอะไรนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เดินทางต่างประเทศหรือเดินทางไกลโดดเด่นนะครับมีเกณฑ์แน่นอนนะครับวางแผนดีๆแล้วกันนะครับ การงานดีนะครับการขยับขยายนะครับการต่อเติมบ้านนะครับทำอะไรเกี่ยวกับที่พักอาศัยถือว่าโดดเด่นนะเท่าที่ผมมองมองแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยมีข้อเสียเท่าไหร่นะครับแต่ข้อเสียเดียวเท่าที่ผมมองเห็นสำหรับชาวราศีเมษเนี่ย มันจะเกี่ยวพันกับผมใช้คำว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนแต่ในดวงนี้มันไม่ได้บ่งบอกว่าการทำคุณคนไม่ขึ้นนั้นเนี่ยจะมีปัญหาร้ายแรงหรือใหญ่โตที่คุณจะต้องระวังอะไรมากมาย แต่ต้องบอกก่อนว่าการทำคุณคนไม่ขึ้นในที่นี้มันหมายความว่าคุณทำให้เขาสิบเขาคืนคุณมาสามนะฮะแต่ถ้าผลประโยชน์มันลงตัวทุกอย่างจบ จำดีๆนะครับผลประโยชน์ลงตัวทุกอย่างจบ เรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจบคำทำนายสำหรับปีนี้ไปเนี่ย จำดีๆไว้เรื่องหนึ่งนะครับคือ ผมใช้คำว่าซิกแซกอะ คำว่าซิกแซกหมายความว่าไม่ได้ไม่ได้บอกให้ไปโกงนะครับหรือไม่ได้ไปบอกให้ทำอะไรไม่ดีนะครับแต่คำว่าซิกแซกมันหมายความว่าอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์นะครับหรืออะไรที่มันเป็นประโยชน์ระหว่างคนสองคนคนสองฝ่ายสามฝ่ายเนี่ยเจรจาและคุยกันให้จบ ได้อะไรหรือจะทำอะไรก็ตามในปีนี้อย่ากระโตกกระตากนะครับเงียบๆแล้วทำทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับผมมองว่าเป็นปีที่ดีนะครับยังไงขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเจอกันใหม่ในปีต่อไปนะครับสวัสดีครับ